วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องราน้ำค้างกันบ้างดีกว่านะครับ สำหรับราน้ำค้างกับแตงเนี่ย มันเป็นอะไรที่แยกกันไม่ขาดนะครับ โดยเฉพาะพื้นที่ที่ปลูกซ้ำๆนะครับ พื้นที่ปลูกซ้ำเนี่ยราน้ำค้างเนี่ย มันจะรุนแรงมาก เหมือนของน้าบอลเนี่ยเนาะตรงนี้นะครับ คือปลูกเขาเรียกว่าปลูกซ้ำซากนะครับ ปลูกมาหลายปีแล้วปลูกมาน่าจะประมาณ 7 ปีนะครับ แล้วก็ไม่เคยเปลี่ยนที่ คือเราปลูกซ้ำซ้ำซ้ำ ไม่เคยเปลี่ยนที่ไปปลูกที่อื่นนะครับ อยู่มาประมาณ7 ปีนะครับ แล้วก็ปลูกซ้ำอยู่ตรงเนี้ย แต่ละครั้งเนี่ยคือจะปลูกอยู่ 1 ปีก็คือจะไถครั้งหนึ่งแล้วก็ปลูกซ้ำๆก็อยู่ประมาณ 4 หรือ 5 ครั้งหรือ 3 ครั้งก็แล้วแต่จังหวะแล้วก็โอกาสนะ แต่ทีเนี้ยน้าบอลจะมาพูดถึงเรื่องราน้ำค้างว่า ทำอย่างไรนะครับทำอย่างไรให้ แตงของเราเนี่ยมัน ไม่เป็นราน้ำค้างนะครับดูกันนิดนึงนี่นะครับ นี่ ตรงนี้ก็คือตัว แตงกวาแม็กกี้นะที่น้าบอลปลูกไปนะตอนช่วงนั้นนะที่ให้ดูกันนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ อายุก็ประมาณ 1 เดือนแล้วล่ะครับคือมันโตช้านะเพราะว่าอากาศทางบ้านน้าบอลเนี่ยหนองบัวลำพูเนี่ยอากาศเขาหนาวมากช่วงที่ปลูกเนี่ยอากาศมันจะอยู่ประมาณ ตอนเช้าๆก็อยู่ประมาณไม่ถึง10 องศานะครับมันก็เลยโตช้าแต่ทีเนี้ย จะมาบอกว่า ทำอย่างไรนะครับทำอย่างไรให้ ไม่มีราน้ำค้าง อันนี้น่าสนใจคือน้าบอลเนี่ยมียาอยู่ตัวหนึ่งนะครับ เป็นยาหัวเชื้อหยุดโรคนะครับเป็นยาที่ดีที่สุดแล้วนะครับกล้าบอกว่าเป็นยาที่ดีดีมากๆอาจจะดีที่สุดเลยก็ได้นะครับเหมือนตรงนี้นะครับเหมือนตรงนี้นะครับ เนี่ย คือพ่นเชื้อราไปครั้งเดียวนะครับเนี่ย1 เดือนเนี่ยพ่นไปครั้งเดียวแล้วใบเนี่ยใสปิ๊งไม่มีราน้ำค้างเลยสังเกตดูเห็นไหมครับ เนี่ยไม่มีราน้ำค้างเลย ไม่มีเลยล่ะครับ ประมาณนี้เนาะครับ สำหรับราน้ำค้างเนี่ย ไอ้เจ้าหัวเชื้อหยุดโรคเนี่ยนะครับมันสามารถหยุดได้จริงนะไม่ว่าจะแบบ อาการต้นเหลืองนะครับอาการต้นเหลืองที่เขาเรียกว่าแบคทีเรียเข้าต้นนะครับก็หยุดได้นะครับ หรือว่าจะเป็นอาการแบบเป็นราน้ำค้างแล้วเป็นราใบทะลุแล้วราแป้งแล้ว หยุดได้หมดหยุดได้จริงๆนะครับ มีFC นะบอลเนี่ยที่ใช้แล้วเนี่ยคือก็จะออกมากล้าการันตีได้ว่ามันใช้ได้จริงมันหยุดได้จริงมันรักษาได้จริง ก็เลยมาบอกเพื่อนๆนะครับ คือไอ้ขวดของหัวเชื้อหยุดโรคเนี่ย มันอาจจะไม่ใหญ่นะครับมันอาจจะเป็นขวดเล็กๆนะครับนี่ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ ประมาณนี้แล้วก็ เวลาเราใช้เนี่ย เราก็ใช้อยู่ประมาณอัตราเอาชัวร์ๆแล้วกันนะเอาชัวร์ๆดีกว่าคือใช้1 ต่อ 1 1 ซีซีต่อน้ำ1 ลิตรนะครับ เครื่องพ่นตัวเนี้ย16 ลิตรก็ใส่ไป16 ซีซีถ้าเอาแบบรักษาเลยทีเดียวหยุดเลยก็ ใส่ไปเลย 20 ซีซีแล้วรับประกันว่าครั้งเดียวหยุดใบเนี่ยใสปิ๊งแน่นอน นะครับวันนี้น้าบอลก็มาพ่นหัวเชื้อหยุดโรคนะครับเป็นครั้งที่2หลังจากที่พ่นไปแค่ครั้งเดียวนะครับแล้วดูแตงสวยไหมครับใสปิ๊งคือไม่มีราน้ำค้างเลยนะครับไม่มีราน้ำค้างเลยคือซื้อไปใช้ได้ตัวเนี้ยบอกเลยว่าดีมากๆนะครับ ทีนี้นะครับ เวลาพ่นเนี่ยนะครับพ่นเจ้าหัวเชื้อหยุดโรคเนี่ยนะครับแนะนำให้พ่นตอนเย็นนะให้พ่นตอนเย็นแล้วก็พ่นเดี่ยวนะครับไม่ต้องไปบวกตัวไหนทั้งสิ้นนะครับเพื่อรักษาคุณภาพของยาเพราะยาตัวนี้ราคามันเป็นยาคุณภาพสูงราคาสูงก็อยากให้มันได้ประโยชน์เต็มที่ก็พ่นเดี่ยวไปเลยนะครับ ถ้ามีตัวเพิ่มประสิทธิภาพสารเพิ่มประสิทธิภาพ สารจับใบก็ใช้ไปได้นะครับแต่แค่นี้พออย่างอื่นไม่ต้องแล้วพ่นตอนเย็นแล้วรุ่งเช้ามาดูจะเห็นผลแตกต่างที่ชัดเจนนะครับไม่เชื่อลองดูโอเคครับ